คน ตอนนี้เกิดเหตุการณ์ เหตุการณ์แบบที่มันไม่น่าเชื่อเลยทุกคนพอดีคนที่เขาขับรถมาส่งหินน่ะ เห็นไหมทุกคน คือมาส่งหินน่ะ คือเวลาลุงคนนี้ขับมาทีไรจริงๆอ่ะพนักงานส่งหินน่ะ มันมีหลายคนทุกคน แต่เวลาลุงนี้มาทีไรผมไม่เคยมั่นใจทักครั้งเลย ดูดิ ดูดิไอ้ประตูรั้วบ้านผมอ่ะ พังเลยอ่ะทุกคน หักหมดเลยอ่ะ นี่ดีนะมัน พูดแล้วผมแบบ ลมขึ้นมากๆเลยทุกคน เนี่ยดูดิ พังหมดเลย เนี่ยเขา คือ คือผมมันมีลางสังหรณ์อยู่แล้ว เพราะว่าเขาเคยลุงคนเนี้ย คือคือพนักงานส่งหินน่ะเขาก็จะมีหลายคนใช่ไหม แต่เวลาลุงคนนี้มาทุกครั้งเนี่ยผมจะไม่มั่นใจเลย ผมมีลางสังหรณ์ตั้งแต่เขาเอามาครั้ง อ่าเดือนที่แล้วแล้ว เวลาขับมาเนี่ยทุกคนผมก็กลัวมากๆเลย และครั้งนี้ลางสังหรณ์ผมก็เป็นจนได้ ทุกคนดูดิ พอถอยมาแล้วก็แบบมันเบรกไม่อยู่แล้วก็มันลงลงรั้วผมเลยเนี่ย เนี่ยทุกคน ผมฟัง <coughs> มันจะเสียเวลาผมมากๆทุกคน คือ คือถามว่ามันเสียหายเยอะไหมมันก็ เนาะแต่มันเสียเวลาแล้วเนี่ยจะต้องมานั่งทำตรงนี้กว่าจะเสร็จ คือข้างหลังผมอุตส่าห์เร่งข้างหลังเพื่อให้มันเสร็จอะทุกคน ดูดิ ให้ข้างหลังเสร็จอะ พอข้างหลังใกล้เสร็จแล้วนี่ผมต้องมาเจอตรงนี้คนเนี่ย ดูดิ โอ้โห ผม พูดไม่ออกเลยอะเมื่อกี้ผมก็พูดกับไอ้เจ้าของอ่า ไอ้บริษัทหินแล้วครับทุกคน เนี่ยมันเป็นรถรถเล็กอะรถเล็กเวลามันลงมา คือถ้าเป็นพนักงานคนอื่นไม่เป็นไรนะทุกคน คือคือเราจะมีลางสังหรณ์นะทุกคน พอพอลุงคนนี้มาทุกครั้งอะ ผมลางสังหรณ์แต่เมื่อเช้าแล้ว คือพนักงานของไอ้คนหินเนี่ย คือเขาจะหมุนเวียนเปลี่ยนไปเวลาเขามาเอาหินมาส่งอะทุกคนนึกออกไหมเราไม่สามารถระบุได้ว่าคนนี้มาส่งคนนั้นมาส่งนึกออกไหมเพราะมันจะเป็นการเรื่องมากใช่ไหมเออ ผมก็เลยแบบ เนี่ย เนี่ย ทุกคนดูดิ โห พังเลยอะ มันก็กลายเป็น แทนที่มันจะเร็วใช่ไหมทุกคน แทนที่ผมจะต้องข้างหลังมันใกล้เสร็จแล้วไง ข้างหลังใกล้เสร็จแทนที่จะแบบเออเสร็จแล้วคนนี้มันก็ เบบีก็เตรียมตัวออกมานี่ถ้าทำไม่รู้นี่เขาจะทำใช้เวลากี่วันนะทุกคนนึกภาพไหม อืม เนาะ มันก็ คิดในอีกแง่เนี่ยมันก็ ดีกว่าไปลงเสาบ้านผมนะอืมเรานึกถึงความ ความโชคดีนะเนี่ยเรานึกถึงด้านบวกนะจริงๆผมก็โมโหนะทุกคนแต่ผมก็นึกในอีกข้อหนึ่งถ้าเกิดว่าอ่ารถมันลงไปตรงเสาเนี่ยเสามันหักแล้วหลังไอ้บ้านมันก็พังเลยนะทุกคนนึกภาพไหม เนี่ยเราถ้าเกิดเราไม่มั่นใจอะไรคือเรา เราต้องต้องพูดแล้วต่อไปผมถ้าผมไม่มั่นใจอะไรผมต้องพูดแล้ว เนี่ยก็เหมือนที่ผมบอกผมไม่มั่นใจเลย อืม นี่ผมคิดในแง่ดีนะ พังเลย เบบีตอนนี้เขานอนอยู่เบบีไม่รู้ ส่วนซอมบี้ก็ตกใจซอมบี้คือนั่งนั่งอยู่หน้าบ้านเนี่ยซอมบี้อะ ซอมบี้นั่งอยู่หน้าบ้านแล้วก็แบบตกใจดูที่ทุกคน เห็นไหม คือประตูพังเป็นแถบเลย อืม นะ เสาทั้งต้นเลย ดีนะต้นไม้ผมไม่พังเอ๊ะผมก็ยังห่วงต้นไม้อยู่นะ เนี่ยทุกคน ดูดิ ดู ดูไอ้ตู้ตู้นี่ของผมพังเลยอะ อืมทุกคน เศร้าใจ ทุกคนคือ คือตอนนี้ก็อ่าเจ้าของที่เป็นอ่าอ่าเจ้าของที่เป็นบริษัทหินนะเขาก็มา มายกให้พ่อให้ผมผมบอกเขาว่า พ่อผมบอกเขาว่าช่วยยกก่อนเพราะว่าเดี๋ยวต้นไม้ผมจะตายไงทุกคนเพราะว่าผมเป็นห่วงต้นไม้มากกว่า ตอนนี้เขาก็บอกว่าเขาจะมา ซ่อมให้อยู่ทุกคนใช่ไหมก็ประเด็นคือผมก็อ่าอยากจะซ่อมเร็วๆเพราะว่าที่เหมือนผมบอกคือตัวผมไม่เท่าไหร่คือผมห่วงเบบีเพราะว่า จะให้เบบีแบบ นึกภาพไหมเราอยากให้เบบีออกมาเร็วๆอ่ะคือด้านหลังเพราะว่าตอนนี้ด้านหลังช่างเขาก็เอาทรายลงไปให้ผมแล้วเดี๋ยวก็จะหิน จริงๆ อันนี้ผมก็ใช้เขาเป็นประจำนะเป็นบริษัทหินนะเป็นบริษัทหินที่ ที่ผมใช้ตั้งแต่ไอ้ปูด้านหน้าแล้วอ่ะอืม อันนี้ก็คือลูกชายเขาลูกชายอ่าเจ้าของ ลูกชายเจ้าของเขาก็ ระวังระวังนะ อ่า คือ คือไอ้ตรงที่ทำก็คือเป็นพนักงานนะคือเขาก็มารับผิดชอบในเรื่องของ การการสร้างใช่ไหม อืมตอนนี้คือคือเขาก็วานช่างของผมมามามาช่วยเนี่ยทุกคน คือจริงๆมันก็ไม่น่าเป็นถ้าเกิดคนเรามันระมัดระวังใช่ไหม อืมแต่มันเหตุการณ์เกิดไปแล้วอะจริงๆก็ความโชคดีมันก็มีหลายอย่างนะคือหนึ่งต้นไม้ผมไม่เป็นไร สองถ้ามันไปลงตรงเสาอะ หูบ้านผมสุดเลยนะทุกคนนึกภาพไหม ก็มันผมว่ามันก็เราคิดในแง่ดีเนาะอืมเพราะจริงๆผมใช้เขาประจำไงใช้ไอ้บริษัทนี้ใช่ไหมเนี่ยต้นไม้ผมไม่เป็นไร ดูดิทุกคนพอตอนที่มันล้มนะผมก็เป็นห่วงต้นไม้ผม ก็ไม่อยากเชื่อเลยนะว่าผมไม่ได้ห่วงรั้วแต่ห่วงต้นไม้ อืมแต่ต้นไม้ผมไม่เป็นไรเนี่ย เนี่ยเขาก็จะมาซ่อม อ่า อันนี้คือ ใช่ไหม
สองคนดันสองคนล่าง เนาะเขาดันเสาสองคนหลักอันนี้สองคนเนาะได้อยู่
ดู
ตัวอยู่ฮะตัวแห้งนั่น
ทุกคนดูความแรงของมันดิ มันทำให้กระเบื้องผมแตกแผ่นหนึ่งนะ อันนี้กระเบื้องมันแตกได้จะได้เนาะมันกระเด็นมันนี่กะ
กระเด็นเนี่ย ไม่ฝาเนี่ยกระเด็นนะ
ดูทุกคน
ฝากระเด็นไป
ขนาดกระเบื้องนี่แตกทุกคนมันโชคดีนะเพราะบ้านผมเป็นกระจกทั้งนั้นเลยถ้าเกิดว่ามันกระเด็นใส่กระจกอะ มันก็ถือว่า สิ่งที่โชคดีอะก็ตอนนี้ อ่า เขามา ช่วยอ่าคล้ายๆแบบว่าดันดันออกไปก่อนเพราะว่า สงสารต้นไม้ ตอนนี้ก็คือช่างเขา มาดูที่จะมาซ่อม ซ่อมอ่าตรงรั้วใช่ไหมอืมตอนนี้ คือตอนที่อ่ารถมันพุ่งชนนะทุกคนซอมบี้เขาตกซอมบี้ ซอมบี้มานี่ก่อนนี่พ่อขอสอบถามหน่อยดิ มานี่กันเด้อ เร็วเร็วเร็วมานี่นี่นี่ เดินมาเดินมา พ่อขอถามหน่อยเนี่ยแล้วทำไมหนูไม่ไปบอกเขาอะ หนูไม่ไปบอกเขาอะฮะ ฮะ <laughs> ซอมบี้หนูจะไปบอกเขาได้ยังไงซอมบี้บอกหนูกะจะไป ขวางเขาหนูก็กลัวตายซอมบี้บอกทุกคนก็คือตอนที่อ่ารถมันชนรั้วซอมบี้เขาตกใจมากเขาวิ่งไปบอกผมอะ อืมซอมบี้เธอ อืมเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวพ่อต้องซ่อมเพราะว่าพ่ออุตส่าห์จะทำ พ่ออุตส่าห์ว่าจะทำให้มันเสร็จนะทุกคน ด้านหลังก็เร่งจะเสร็จแล้วเพื่อจะเอาเบบีออกมาทุกคน นี่ก็มาเจอ รั้วอีกทุกคน รถ รถทราย รถทรายเขาไม่ระมัดระวัง เจ้าของเจ้าของบริษัทเขาก็เลยมาดูเมื่อกี้เขาก็จะจะซ่อมให้ก็น่าจะใช้เวลาถึง สองสาม วันเนี่ยทุกคนมันก็ทำให้เวลาเราเพิ่มขึ้นไปอีกอ่ะ อืมและช่างที่เขาจะทำตรงด้านหลังอ่ะเขาก็ เหมือนเขาต้องมาทำเสาตรงนี้อีกมันก็ใช้เวลาอีก ผมก็เลยแบบอืม ซอมบี้เนาะ คือตอนนี้ซอมบี้เขาก็ เขาก็อยู่กับผมตลอดไม่ว่าผมอยู่ตรงไหนของบ้านที่ผม ผมทำสวนอยู่ที่ด้านหลังเขาก็ไปหาเมื่อกี้เขาก็ไป ไปสวัสดีไปอะไรเนี่ย แต่ทุกคนเมื่อกี้มันมีป้าฝั่งโน้นมา ซอมบี้ไปเห่านะ ซอมบี้จะเห่า อืมซอมบี้ ซอมบี้ไม่เคยชอบป้าคนที่ที่แนะนำให้ผมทุบหอยอะทุกคน <laughs> ซอมบี้เขาไม่ค่อยปลื้ม ซอมบี้เขานอนเดี๋ยว คือทุกคนที่ผมบอกอะซอมบี้เขาทานข้าวแล้ว เขาทานข้าวแล้วแล้วก็อ่า เขาก็เข้าไปหาลูกเขาก็เข้าไปได้แป๊บเดียวทุกคนให้นมไม่ถึงถึงนาทีมันกัดเจ็บ เขาก็ต้องวิ่งออกมานอนนอนข้างนอกอืมเขาก็นอนเล่นข้างนอกผมก็จะมาหาเขาอะ คือผมจะออกมาหาเขาบ่อยเพราะว่าอย่างเด็กๆหลับเนี่ยผมทำโน่นทำนี่ผมก็ออกมาหาเขาบางทีเขาก็ไปอยู่ในกับผมในครัวไปอยู่กับในครัวแล้วก็ทำโน่นทำนี่กันนะ ทุกคน คือซอมบี้อะ ซอมบี้เขาดีกับผมบางทีเขาก็ มาจับไม้จับมือผมอะทุกคน เหมือนที่ผมบอกเวลาอยู่กับเด็กๆมันวุ่นวายเด็กๆอะ แต่เด็กๆตอนนี้ผมก็ เหมือนที่ผมบอกผมก็จะมีวิธี อ่า อ่าเวลาเขาทำอะไรที่ มากเกินไปก็จะมีดุก็ไม่ได้สปอยไม่ได้ตามใจเขาทุกเรื่อง ก็มีอ่าที่ว่าเขาทะเลาะกันเนี่ยผม ก็พยายามที่จะจะดุเดี๋ยวผมต้องใช้เหมือนที่ เอฟ ซี แนะนำทุกคนรู้ไหม ซอมบี้ เดี๋ยวพ่อไปนี่ก่อนนะพ่อไปตากผ้าก่อน นะหนูไปด้วยปะ โอเคนะโอเค ทุกคน ตอนนี้พอดีผมกินข้าวใช่ไหม ซอมบี้มันก็มากินกับผมดูดิ ดูดิมันจะกินอาหารของผมเนี่ย อาหารเม็ดมันก็มีนะมันไม่กินมันจะกินของผมเอง คือตอนนี้เรากำลัง อ่าทำสวนหลังบ้านตอนนี้เอาทรายลงแล้ว นี่ผมจะให้ดู เห็นไหมห้องน้ำก็เหลือนิดหน่อยรายละเอียดนิดๆเล็กๆน้อยๆ ตอนนี้ก็ เสร็จไปแล้ว ก็ตอนนี้ผมก็เอาทรายลงแล้วเดี๋ยวผมมาหินลงทำไมซอมบี้ ซอมบี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทุกคนซอมบี้ ซอมบี้ทาน อาหารธัญพืช ส่วนอาหารเม็ดนาง นางไม่หิว นางบอกว่านางจะกินธัญพืชกับผม ดู อันนี้คือ ที่ของคุณหมอแมวที่ส่งมาให้ผมอะครับผมอร่อยมากเลยเป็นธัญพืชทานง่าย แล้วผมก็ อ่าให้ซอมบี้ด้วย ดูดิทุกคน ซอมบี้ทานอ่ะ ทานอาหารธัญพืชอือไม่ใช่คนแล้วเนี่ยเอ้ยไม่ใช่หมาแล้วเนี่ย ยังไงซอมบี้ หืม ยังไงทุกคน คือ ช่างเขากำลังทำตรงที่ผมบอกตรงสวนนะแล้วเดี๋ยว ส่วนเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวผมมาทำเองไอ้พวกต้นไม้ต้นหญ้าอะไรเงี้ยนึกออกไหมผมจะทำให้ อ่าให้ช่างทำอะไรที่มันชิ้นใหญ่ๆทุกคนที่ผมมายกไม่ไหวหรอก แต่ผมก็ คุณนายซอมบี้เขาก็จะมาคุมงานเห็นไหม คุมงาน แล้วเห็นผมทาน อาหารคลีนก็อยากจะทาน <laughs> ซอมบี้จริงๆอาหารเขาก็มีนะ อืมโอเคโอเคแบ่งกันกิน เอาฉันให้เธอดีกว่าเสียสละให้เธอเอาไป ทุกคน เห็นไหมทุกคนซอมบี้เขากินอาหารคลีน กินอาหารคลีนที่หมอแมวทำมามันเป็นธัญพืชอะทุกคนเป็นข้าวแล้วก็มีถั่วมีอะไรอะ มีถั่วมี มีหมูหน่อย อืมซอมบี้เห็นผมกินอะไรนางก็จะกิน เห็นไหมทุกคน อืม มันกินจริงๆนะทุกคน เฮ้ยมันกินอาหารธัญพืชอะ ผมเพิ่งเห็น ผมเพิ่งเห็นซอมบี้อร่อยไหมเนี่ย อืม แต่อาหารเม็ดเขาไม่ทานดูดิอืม อือ คุณนาย ทุกคน ดูชนะดิเห็นไหม ผมกำลังทำที่ล้อมชนะไงทุกคนทำเสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็จะหินลงเออไอ้ทรายที่ผมคุยไว้ ไม่มีแถวบ้านผมมันเป็นต่างจังหวัดไง ยิ่งทรายญี่ปุ่นนี่ยิ่งไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงไม่มีทรายเขาผมก็เลยกะว่าจะเอาหินมันหน้าบ้านอ่ะอย่างน้อยก็โอเค หินมันก็ช่วยอะไรหลายๆอย่างนะทุกคนเบบีฉี่อะไรเนี่ยมันก็ ถ้าเกิดมันฉี่แล้วก็เอาน้ำยามาฉีดแล้วมันก็ช่วยได้ตั้งเยอะแยะเลยเดี๋ยวผมก็จะแต่งตรงนี้ แล้ว นอกนั้นผมก็จะแต่งเล็กๆน้อยๆอะไรสไตล์ของผมอะนึกออกไหม ก็ พอ เห็นไหมเห็นไหมทุกคนซอมบี้กินหมด กินอาหารธัญพืชหมด หมอแมวหมอแคทนี่เห็นไหม ที่ที่ส่งให้ผมอะผม ทานกับซอมบี้ด้วยนะ <laughs> ซอมบี้มันทานอะ ซอมบี้มันจะเป็น เอ่อเหมือนคนไปทุกวันแล้วเนี่ยทุกคน นี่ไง นี่ก็คือช่างกำลังทำล้อมต้นชนะอยู่เพราะว่าเดี๋ยวล้อมเสร็จแล้วก็เอาหินมาลง หินมาลงแล้วเดี๋ยวทางเดินผมแต่งอีกทีนึงให้ทุกคน เนี่ย ก็เมื่อกี้ผมก็เซ็งเรื่องประตูบ้านแล้วใช่ไหม ก็หลังจากนั้นก็จะมาเทพื้นใช่ไหม เทพื้นตรงด้านล่างเนี่ย เห็นไหม เนี่ย พอถ้าเทเสร็จแล้วก็มันก็จะดีมากๆเลยตรงตอนนี้ผมเข้าออกมันเละมาก เนี่ยถ้าผมเทเสร็จใช่ไหม เทเสร็จแล้ว ตำแหน่งที่จะทำบ้านบ้าน อ่าซอมบี้ตรงนี้ครับผมจะทำยาวเลย พอทำยาวแล้วมันก็จะเป็นห้องนอนนะทุกคนคือจริงๆมันคือห้องนอนแล้วเดี๋ยวผมจะปูกระเบื้องแล้วก็ทำอ่าสวยๆเลยแล้วกลางวันเขาก็จะมานอนด้านในได้เห็นไหมทุกคนนอนด้านในหรือจะไปนอนด้านหน้าได้ในบ้าน อืม โอเค เนี่ยซอมบี้เขาก็มาคุมงานของผมได้ด้วย ทุกคนนี่ไง อ่า รั้วที่โดนรถชนนะทุกคน อ่าพังเลยเนอะ ก็ ก็ช่างเขาบอกว่า อ่าที่ ที่เขารับผิดชอบเลยนะเขาบอกว่าเขาก็ น่าจะทำประมาณ สองสาม วัน เพราะว่า มันต้องเทเสาให้มันแห้งก่อนทุกคน แต่คือประเด็นคือ คือ ตอนเย็นนะคือผมจะปิดบ้านไงเห็นเขาบอกเขาจะตะแกรงมา ตะแกรงมาปิดให้เพราะมันมีกรงมีไก่อะทุกคน มีไก่มีหมาเข้าอะ หมาที่อื่นนะ เนี่ยทุกคน เหตุเกิดก็ว่ามันเราไม่คาดไม่ถึงไงทุกคนทุกอย่างมัน มันเป็นไปแล้วอะทำไงได้แต่เรื่องนี้น่ะ ผมอะมีลางสังหรณ์ได้อยู่แล้วนะคือตั้งแต่ คือไอ้ลุงที่เขาขับรถรถที่มาส่งเนี่ยคือคือจริงๆเขามีพนักงานหลายคนใช่ไหมแต่ถ้าลุงคนนี้มาทีไรผมไม่เคยมั่นใจเลยใช่ไหม ผมเคย เคยอยากจะบอกอ่า เจ้าของที่เป็นอันนี้แล้วล่ะอ่าเจ้าของ ดินทราย ว่าจะบอกเขาว่าไม่ให้ลุงนี้มามันก็ ด้วยความความที่เกรงใจของเราไงนึกภาพไหม เพราะว่าเรื่องมันยังไม่เกิดเลยทุกคนพอเรื่องเกิดนี้เราก็คงไม่ให้แกมาทำอะทุกคน เพราะว่าผมอะมีลางสังหรณ์อยู่แล้วเพราะว่าคือมันไม่ใช่อะไรคือด้วยความประมาทอะทุกคน ไปถึงบอกไงทุกคน ผมถึงบอกว่าอ่าความ ยิ่งยิ่งเรา คือผมไม่ได้ว่าทุกคนนะยิ่งเราอ่าอาวุโส คือความที่มีอีโก้หรือความที่เก๋ากว่าความที่ คิดว่า อ่าตัวเองอ่าอกเอาอะไรคิดว่าตัวเองแบบเก่งอะเอาพูดว่าไงเก่งอะที่ว่า เนี่ยแล้วก็ตึ๊มันก็จะเกิดความประมาทขึ้นมาได้ใช่ไหมถ้าเกิดว่าเขา เขาจอดแล้วเขาจะเรียกเรียกช่างข้างหลังมาดูให้มันก็ดีหรือยังไงเขาก็ค่อยๆดูอีกทีมันก็ยังนึกภาพไหม คือเขาถอยมาแล้วดูดิมันห่างกันเป็น ห่างเป็นเยอะมากอะมันโดนเสาเนี่ย นึกภาพไหม แล้วประเด็นประเด็นสำคัญคือผมมีเซนส์น่ะทุกคนผมมีเซนส์นะ มันมีเซนส์นะทุกคนคนเรามันจะมีเซนส์เวลาเราเจออะไรที่มันไม่ปลอดภัยอะทุกคนมันจะมีเซนส์เพราะผมเห็นหน้าลุงนี่แต่ผมมีเซนส์ทุกทีผมรู้สึกว่า มันไม่ปลอดภัยอะแล้วผมก็จะ ขนาดผมระมัดระวังนะทุกคนนี่คือระมัดระวังเลยนะ อืม เนี่ยก็ ก็มันก็เกิดจริงๆผมคิดนี่ตอนแรกผมก็โกรธนะทุกคน คือด้วยความเราเป็นคนเนาะเราก็ต้องมีความโกรธแต่คือโกรธก็สติก็กลับมาก็ อ่าก็ต่อว่า ต่อว่าอ่าที่เป็นเจ้าของนะ อืมเพราะว่ามันก็เสียหายไงคือจริงๆมัน ถ้ามองอย่างนี้มันเสียหายไม่เยอะใช่ไหมมันไม่ใช่เป็นหลักแสนหรอกแต่คือการเสียเวลาเนี่ยมันมันเยอะไงทุกคน เสียเวลาเราต้อง อุตส่าห์เราเร่งด้านหลังเพื่อเราจะ อ่าเอาเบบีออกมาเร็วๆใช่ไหมนี่ก็ต้องมาทำด้านหน้าเองทุกคนคิดดูไหม แต่ที่ผมบอกในคิดในในในด้านบวกดีรถมันไม่พุ่งมาตรงเสาบ้านผมถ้าตรงเสาบ้านผมมันหักมันก็อาจจะ เสียหายมากกว่านี้ทุกคน เราคิดในในแง่บวกนะ อืมทุกอย่างมันเกิดแล้วทำไงได้ก็ อ่าปล่อยมันไปตาม ธรรมชาติดีกว่าเดี๋ยวก็ซ่อมเนาะ โอเค ตอนนี้ผมเข้ามาทำงาน ในห้องแล้ว พอดีผมมีงาน ที่ทำอยู่ไงแต่ผมมาทำงานอยู่ที่ห้อง แต่รู้ไหมผมทำอยู่กับใครเนี่ย ผมก็ทำอยู่กับซอมบี้ ซอมบี้เขาก็อยู่กับผมตลอดเวลาครับผมก็มาเฝ้าผมทำงานตลอดคือเขาแล้วแต่อารมณ์คือผมไม่ได้เป็นคนที่อ่าบังคับซอมบี้คือบางโมเมนต์ซอมบี้เขาก็อยู่นอกบ้านเขาอยู่นอกบ้านเขาก็ละเลงเต็มที่เลยบางทีเขาไปอยู่หลังบ้านไปดูช่างทำงานดูอะไรบางทีเขาอยากเข้าไปหาลูกผมก็ ให้เข้าไปหาลูกเขาจะเข้าแป๊บเดียวไงแป๊บเดียวเขาก็ออกมาและตอนขึ้นมาผมก็ล้างเท้าเดี๋ยวนี้เราไม่ต้องบังคับนะทุกคนเดี๋ยวนี้ถ้าผมบอกว่าซอมบี้ไปล้างเท้าเขาเดินตามเลยแต่ถ้าก่อนเนี่ยผมบอกผมถือเห็นผมถือผ้าขนหนูในนางจะวิ่งแล้ว ไม่ได้วิ่งหรอกเหมือนประมาณเดินหนีอ่ะเดินหนีไปหลังบ้านอ่ะเราต้องตะคอกใส่อ่ะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วนางรู้ว่าผมถือผ้าขนหนูอ่ะแสดงว่าผมจะเอานางเข้าบ้านทุกคนคือมันเรียนรู้อะเรียนรู้เก่งมากๆเลยซอมบี้เนี่ยคือมันก็เหมือนอาบน้ำอ่ะแค่สองครั้งเองคือเขาก็จำได้ว่าต้องทำอะไรเงี้ย เหมือน เหมือนเหมือนเขาจะรู้ว่าผมชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไรเงี้ยคือเขาจะรู้เลยอ่ะ เหมือนที่วันนั้นนะที่เขา <laughs> ดินเขาเอาเท้าไปเลอะโคลนมาเต็มข้อเท้านะเขามาเขามาตัวอ่อนตัวงอนะเขาเหมือนเขารู้สึกผิดอ่ะเขาต้อง ต้องรู้ว่าผมอ่ะ อ่าดุเขาอ่ะ แต่ผมก็ไม่ได้ดุนะ จริงๆอะผมดุซอมบี้ดุด้วยความรักนะผมไม่ได้ดุด้วยใช้อารมณ์หรืออะไรนะทุกอย่างมันเป็นความรักอย่างเช่นเขาจะปีนกำแพงเนี่ยผมจะดุ จะดุตะคอกเลยเพราะว่าเราเราด้วยความรักไงเราไม่อยากให้เขาปีนกำแพงแต่การที่เราจะบอกไม่ให้เขาออกไปข้างนอกเลยมันมันเป็นไปไม่ได้ทุกคนเราไม่ได้เลี้ยงเขามาตั้งแต่เล็กใช่ไหมมันเหมือนจะ บังคับเขาอะแต่ถ้า บ้านผมภายนอกมันเสร็จเนี่ย ก็ ก็ผมว่าคิดว่าเขาก็น่าจะออกน้อยลงเพราะว่าบ้านมันก็จะน่าอยู่แล้วมันจะมีที่ฉี่ที่เยี่ยวด้วยทุกคนนึกไหม บวกกับเรา ลูกเขาก็อยู่บ้านด้วยอย่างเงี้ยนึกไหมก็เดี๋ยวสัก เดี๋ยวผมก็คงจะโทรอ่าเพราะจริงๆผมโทรหาแกแล้วคุยรู้เรื่องเลยคุยคุยกับหมอนะเรื่องทำหมันนะก็คุยคุยรู้เรื่องแล้วบอกว่าน่าจะประมาณอ่าเขาหย่านมเสร็จก็ประมาณอ่า สอง สองเดือนหรือสามเดือนเขาบอกว่าเขารอดูนมดูอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวตอนที่ผมไปฉีดวัคซีนผมก็จะถามคุณหมออีกทีหนึ่งว่ายังไง คือทุกคนหมอเขาก็ คือเอาตรงๆนะหมอเขาเขาทำเสร็จเขาก็ได้ตังค์ใช่ไหมคือด้วยหมอเขามีจรรยาบรรณเนี่ยเขารักสัตว์อะหมอคนนี้เขารักสัตว์มากนะเขาก็จะรู้ว่าตรงไหนควรทำควรทำตั้งแต่เท่าไหร่คือเขาเป็นวิชาชีพของเขาอะ คือหมอเขาใจดีมากเป็นหมอวัยรุ่นอยู่เลยครับผมเป็นผู้หญิงอืม เขาก็ใจดีอืมผมก็ จริงๆ จริงๆผมก็อ่าปรึกษาหมอทุกอย่างเลยนะว่าทั้งเรื่องอ่า เบบี ที่จะต้อง ทำฉีดยาฉีดอะไรนึกภาพไหมทั้งนี้ทั้งนั้น เอฟ ซี ก็ ให้คำปรึกให้คำแนะนำให้อะไรต่างๆผ่านคอมเมนต์เยอะแยะเลยผมก็ได้ความรู้หลากหลายผมก็มาปรับใช้หลากหลายเลยนะจริงๆทุกคน คือทุกคนที่เขียนมาในคอมเมนต์มันมีประโยชน์นะบางทีเรามาใช้บางทีคนที่เลี้ยงหมาด้วยกันก็มาใช้เห็นไหม เวลาผมคุยแล้วนางก็สบายนางก็นอนใช่ไหม อืมแน่นอน นอนนอนต่างเงินเลยหลับเถอะ ซอมบี้เขาจะหลับสบายเวลาเขาอยู่ใกล้ผมเขาจะนอนหลับสบายอืม ความรักของเราก็ยังเหมือนเดิมคือผมยังไม่มี ไม่มีรถไม่มีความรู้สึกที่ว่าอ่ามีเบบีแล้วความรักของผมที่มีซอมบี้จะน้อยน้อยลงนะผมก็ไม่มีนะอืมผมก็รักนางเหมือนเดิมคือตอนนี้คือ มันเหมือนความรักเรามีทั้งแปดอะทุกอย่างผม ผม ผมถูกโฉลกเลขแปดจริงๆนะทุกคน รู้ไหมวันนี้ก็ยิ่งตกใจเกี่ยวกับเลขแปดเนี่ยโดนรถชนบ้านเลขที่แปดสาม และด้านหลังผมมีอะไรแปดผมไม่บอก อืม ที่ชนะอืม ที่ต้นชนะมันเป็นเลขแปดอืมอันนี้เป็นเป็นโดยบังเอิญเหมือนกันแค่เป็นแปดอีกแล้วทุกคนเดี๋ยวผมค่อยถ่ายคลิปให้ชมนะโอเคตอนนี้ผมผมทำงานดีกว่าว่ามันเหลืองานอีกชิ้นผมต้องคิดงานแล้วตอนนี้ก็ซอมบี้เขาก็เป็น ที่กำลังใจให้ผมอยู่ด้านข้างนี้เนาะผมก็จะทำงานไป โอเคทำงานก่อนครับ